สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักใจแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรติธิการเทิน วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศลสองคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือพระมหานราธิปชินวโรรักไทย วันนี้มาทำบุญครบรอบคล้ายวันเกิดของพระมหานราธิปชินวโรรักไทยนะเป็นจะบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร หนึ่งพัน บาท คณะที่สองซึ่งมาถวายอยู่เป็นประจำก็คือคุณแม่สองถีนางพัฒนาศรีนางสาวโชติสาใจยันบูรณ์ พลเรือตรีหญิงสุชาวตีจาตุวัฒน์และพระสิริชัยพัฒโกบริจาคปัจจัย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นค่าอาหารเจทุกมื้อเพลตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังทิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะตา มณิโชติระโส ยะตา
สัพพิติโย วิวั
เอวันจันโตสัมบะโร
ช ตุสัพพโร
โก เวนันสันตุมาน
เวนาส ตุมาเต
ภ
ภวัต
วันตวันต
อ
รายโยสุเกียน
รายโย สุขิ ติ โยโก
ภวันสัมเปีย
ภ วะสัพพิ ติโย
ติโย
วิวั
วิวัจจันตุสัมบะ
ตุสัพพ โร
โก
โค
เวนันสันตุมานเตภวันตวันต
เว สตุ รายโย
โยสุเกียติ
สุขิ
กายุโกภวันสัมเปีย
อายุ ติโย
วิวัจจันตุสัมบะ โรโค วินัสสตุมา เทปวัน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย